นวดมาแล้ว นวดมาแล้วมากินข้าว ห้องท้องกินยากินยาไปแล้วค่ะล่ะนวดขาเจ็บขาหลายพี่น้อง มากินข้าวกับน้องน้องมันเรียกมากินข้าวเพราะว่านวดอยู่ห่างกันนะจ๊ะร้านห่างร้านไทย ปอเปียะ
บอกไหน
ฮะ โอ้
ตันตัน อืม
เจ็บเป็นตะหน่าย
ตัน ใช่ไหมนี่ไอ้ช้อนอยู่นี่เด้อ
ชั่วโมงครึ่ง
พี่กินข้าวก่อนหิวข้าว
นวดไปคางไปไม่ใช่มีความสุขหรือความทุกข์ไม่รู้เจ็บกูก็มีแหงกูก็แหกปากไป
กินน้ำแน่
เนี่ยน่ะ คุณแล้วเด็กพิเศษเนาะ เด็กพิเศษเว้ย
ให้กิน เด็กพิเศษ
มาถึงได้ปลาหมึกเลยเว้ยเฮ้ย
เอาชิมชิมชิม
สักตอนแน่เลย <laughs> เด็กพิเศษเอาไป เปล่ากินมันจะเก่างานแล้ว กวนละกวนน้องกวนนุ่ง
อืมเขาสั่งมาให้
เขาติพัดเว้นเขางานกันแล้วนี่ กินปลาหมึกน้ำเขากันจักตอนปลาหมึกย่าง เอ้าแสดงว่าเมื่อเห็นแกงข้างเล่
เอานั่น
แกงข้างเล่เขาเต็มหม้อมึงก็บ่เบิ่งเนาะ กินปอเปี๊ยะ ไก่อะไร นิสัย นิสัย
อารมณ์ไหนของน้องไม่รู้
ปอเปี๊ยะแกงฮังเล ไก่สะเต๊ะ หมึกย่าง โอ้ตายโอ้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 
เป็นยังอีก
แต่เขาเหยียบมากนะ เขามันติดแม้มันน่ะ
อืม
เอ็นมันอยู่ในเขาอ่ะแม้มันฝังหล่นแล้ว
อืม
นอนตะแคงใส่ก็ได้ แต่มันจกให้
ยกได้ปะล่ะ
ต้องมาซ้ำอีกรอบนึงให้แผลเก่ากูหายก่อน
อืม อืม
เจ็บชิบหายว่ะ เจ็บผมไม่มีแห้ง
อืม
แล้วมันนวดแล้วกินยาแล้วเนี่ยมันให้ยามาพร้อม
อ๋อ
ยากินตัวนี้มันแห้งมาสันวะ รีบผัดรีบผัดรีบมาคุย
เมื่อกี้ใครอ่ะ
ลูกค้ามันนั่นละ อืม สามชั้นฮังเล เลิศสแมนแตน เฮ้ยมันปั่นจนหลุดมันบีบไม่ออกแล้ว นะอันซอสอันนี้แซ่บด้วยค่ะซอสพริกฝาเขียวนี่แซ่บแซ่บเนี่ย
เผ็ด
เผ็ดสะใจ แซ่บจริง คนนั้นก็เป็นอันนี้คนนี้เป็นอันนั้นปิดร้านไปวันนี้
อืม
ถ้าทำงานมีแต่คนป่วยๆปิดร้านไปเลย แกงฮังเลอร่อยว่ะ ไปตักแกงฮังเลกันเด้อ กินไม่ได้ดอกตอนนี้ มื้ออื่นไปเรียนอีกเว้ย
เมื่อยอัน อัน
แม่
เจ้าเจ้าถึงเมื่องายบ่ไม่น้อยมาแรงบ่
เมื่อไงอยู่แล้วเนาะเป็นหยัง มึงหาหมูกินเบียร์
เออ
เมื่ออยู่เมื่ออยู่
หาคุยน้ำมูกัน อะไรให้ไปไปนะ
อืมจะไปไหน
ไปกินเบียร์
ไม่รีบ
มันจะไปใส่มันอยู่จนร้านปิด
อืม
ไปกินเบียร์
มันเข้ากระบาย
อือ
เลิกสองทุ่ม
แม่ช่วงนี้จะใส่ใส่บนแล้วเข้าบ้านแล้วใส่ขึ้นข้ออยู่
อืม
อืม
จะไปไหนปลาหมึกยังไม่มา
ไม่ใช่เอาน้ำจิ้มไปกินอันนั้น
อืม
อืมนะ โอ้ยไปล็อกประตูกันมากินข้าวน้ำมูกันไปไป
คืออยู่ประกาศไปเลยว่ากูปิดแล้วกูรวยกูรวยแล้วเดี๋ยวเงินแค่หน่อยไปแล้วกูรวยแล้วเมื่อนี้ อะไร
ลืมข้าวให้น้องเขา
พ่อของปากของพ่อ กินกับหมูกันเด้อแต่เด้อบาด